เรืองไกรมาจากไหนครับผม
ครับก็สวัสดีนะครับผม ชื่อสุวิทย์นะครับ ชื่อ ชื่อเล่นก็ชื่ออาเหลียงนะครับนะก็ อยู่พระสมุทรเจดีย์นี่แหละนะครับนะขายน้ำเต้าหู้อยู่นะครับ
นี่ทุกอาชีพจริงๆเลยนะทุกอาชีพทุกวัยอ่ะวันนี้มาในบทเพลงอะไรครับ
วันนี้มาในบทเพลงของ เกษมคมสันนะครับน้ำตาคนเลวนะครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่อาเหลียงด้วยครับ
ครับสักครู่ครับอ่าครับเจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับ ตอนนี้อยู่ในการประกวดนะครับ ขอเบาเสียงดนตรีสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ ขอฝากไว้สักบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับก็ ถ้าหากว่าถูกใจยังไงก็พวงมาลัยน้ำน้ำน้ำใจได้นะครับ พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไป ฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ไม่คิดติดใจเห็นเธอไปดี รู้ว่าเธอเต็มที่กำกลืนฝืนทนเสมอ ฉันสิคน ไม่คำนึงใจเธอ ทำตัวแหลกเหลวจริงเออเกินใจที่เธอ จะทน คน เลวได้แค่เพียงสบตา ไม่มีสิ่งไขว่คว้า กลับมาเหมือนดังแต่ต้น กว่าจะรู้ทำแล้วก็สายเกินทน อยากทำความดีแค่ตน แต่เธอก็ไปไกล ตา หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอดมองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว้มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง
ขอบพระคุณครับขอเสมอกับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
อาเหลียงด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมท่านต่อไปคุณสุพนิษฐ์นะครับก็แล้วก็เรียนเชิญคุณณัฐวัฒน์นะครับคุณยะเตรียมพร้อมข้างเวทีเลยนะครับ คุณสุพนิษฐ์เรียนเชิญเลยครับ